ประเดิมหนึ่งแต้มครับผม สวยๆ กบคลาสสิก นะครับ นี่ครับ คลาสสิกกบช่อนจบด้วยกบคลาสสิก ถึงแล้วครับเขื่อนแควน้อย วิดีโอคลิปที่ FC ได้ดูเมื่อกี้นะครับผมก็สรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิด Cool Zaa มีเวลามากกว่านี้นะครับ ก็จะได้ตัวได้แต้มอยู่เสียดายนะครับผมพายุเข้านะครับผม ตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นมานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผม Cool Zaa จะไปออกหมายที่จังหวัดพะเยาที่กวานพะเยานะครับก็นัดพี่ๆทีมงานจังหวัดพะเยาไว้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นที่จังหวัดพะเยาแล้วกันเนาะนะครับติดตามผลงานพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณวันที่15นะครับผม วันตรงกับวันศุกร์หรือเปล่าไม่มั่นใจผมก็จำวัน ไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> นะครับสรุปแล้วกันนะครับเขื่อน แควน้อยนะครับผมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับหมายน่าสนใจมากนะครับปลาช่อนเยอะนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกใหม่นะครับถ้าเกิดน้ำนิ่งนะครับมีตัวแน่นอนเมื่อเช้า Cool Zaa ลงไปนะครับน้ำนิ่งๆตี3ไม้กัด3ไม้นะครับผมก็ได้ตัวได้แต้มตามที่เห็นในวิดีโอคลิปนะครับผมน่าสนใจนะครับเขื่อนนี้ก็ยังไม่มีใครรีวิวนะครับถ้าเกิดไม่มีพายุเข้า ถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้นะครับเพราะเมื่อเช้ากำลังตกอยู่ลมมาฝนมานะครับก็เลยต้องรีบขึ้นนะครับผมก็เลยได้ช็อตที่มาฝาก FC เพียงเท่านั้นนะครับผม <laughs> เพราะบางช็อตก็ลืมอัดลืมกดอัดนะครับผมเพราะว่าเดินตีริมฝั่งเนาะเราก็ไป test หมายว่ามีตัวมีแต้มไหมนะครับผมเพราะว่าดู นะนะครับพี่ๆที่ตกอยู่ที่เขื่อนแควน้อยแควน้อยหรือแควน้อยถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนี้นะครับก็มีตัวมีแต้มกันทุกคนนะครับผมแต่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับแล้วก็พายุเข้านะครับผมก็ตามที่เห็นนะครับผมวันนี้ Cool Zaa อยู่ที่จังหวัดแพร่พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่พะเยาเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับนัดพี่ๆไว้ที่พะเยาเดี๋ยวเรามาชมผลงานนะครับในคลิปต่อไปที่ Cool Zaa ไปตกกวานพะเยานะครับลงเรือคายักตีปลาช่อนช่วงนี้หน้าฝนน้ำขึ้นพี่เขาบอกอาจจะไม่มีตัวมีแต้มหรืออาจจะมีอยู่แต่ได้น้อยก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับเราได้ภาพและบรรยากาศมาฝาก FC เพจเน้นหาไม่เน้นปลาก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นปลา Cool Zaa จะพาเข้าหมายที่ไหนจะพาออกหมายที่ไหนกดติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นปลาสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมคลิปสั้นๆนะครับผมแต่ดูแล้วมีความสุข Cool Zaa ก็ดีใจแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ